หญิงเศรษฐีผู้ดูถูกพระสงฆ์ กลับต้องเจอกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล คืนหนึ่ง สวรรค์ได้เอาคืน เสียงระฆังดังกลางความมืด เงาในกุฏิเริ่มขยับ และสิ่งที่เธอเห็นในคืนนั้นทำให้เธอไม่มีวันลืม นี่คือเรื่องจริงที่สวรรค์สอนบทเรียนเจ็บแสบที่สุด เมื่อความเย่อหยิ่งต้องแลกด้วยกรรมคืนเดียว เศรษฐีสาวชื่อกมลวรรณเป็นหญิงที่มั่นใจในตัวเองสุดขีด เธอสวมเสื้อผ้าแบรนด์ดังทุกวัน ขับรถหรูราคาเกินสิบล้าน และมองทุกคนต่ำกว่าเธอ วันหนึ่งเธอเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อทำสัญญาธุรกิจใหญ่ ระหว่างทางรถหรูของเธอเกิดเสียกลางเขา ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังสนั่น และไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เธอรีบวิ่งหาที่พักพิง จนเห็นวัดเก่าแห่งหนึ่งในป่า มีแสงสลัวจากกุฏิไม้ และเสียงระฆังดังแว่ว พระชรารูปหนึ่งออกมาต้อนรับ ยิ้มอ่อนโยน แต่กมลวรรณกลับย่นหน้า เธอพูดเสียงแข็ง หลวงพ่อช่วยโทรเรียกรถให้หน่อยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่นาน พระชราเพียงส่ายหน้า ที่นี่ไม่มีสัญญาณลูกเอ๋ย พักที่กุฏิก่อนเถิดเดี๋ยวฝนหยุด กมลวรรณถอนหายใจแรง มองกุฏิเก่าด้วยสายตารังเกียจ พื้นไม้เก่าที่ดังเอียดทุกครั้งที่เหยียบ กลิ่นธูปลอยคลุ้งในอากาศ เสียงจิ้งหรีดดังสะท้อนทั่ววัด เธอนั่งบนเก้าอี้ไม้ หันไปมองพระที่จุดเทียนนั่งสมาธิอย่างสงบ คนแบบนี้ไม่รู้จักโลกภายนอกแน่ๆ เธอคิดในใจ เวลาผ่านไปจนถึงค่ำ ฝนยังไม่หยุด เธอเริ่มรู้สึกหนาว เสียงลมพัดแรงจนหน้าต่างไม้สั่น เทียนที่จุดไว้เริ่มสั่นไหวเหมือนจะดับ พระชราหันมาพูดเสียงแผ่ว อย่ากลัวเลยลูกทุกสิ่งมีเหตุผลของมัน ทันใดนั้น เสียงระฆังดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครแตะ ประตูวัดเปิดออกช้าๆ ลมเย็นวาบพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นหอมประหลาด เธอขนลุกซู่ทั่วร่าง พระชราหลับตาพนมมือสวดเบาๆ แต่กมลวรรณกลับเห็นเงาร่างสีขาวเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลังพระ ร่างนั้นยืนมองเธอ ไม่ขยับ ไม่พูด แต่ยิ้ม หัวใจของเธอเต้นแรง ลมหายใจติดขัด เธอหันไปมองรอบๆ ทุกอย่างนิ่งเงียบ แม้แต่เสียงฝนก็หายไป พระชราเอ่ยขึ้นช้าๆ ลูกเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็น เพราะใจยังไม่สงบ เธอสั่นศีรษะ ไม่ ฉันเห็นจริงๆมีคนอยู่ตรงนั้น พระยิ้มอย่างอ่อนโยน นั่นคือกรรมของลูกที่มาทวงคืนคืนนี้ ดวงตาของกมลวรรณเบิกกว้าง ในจังหวะนั้น เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากมุมมืดของกุฏิ เสียงนั้นค่อยๆดังขึ้น แหลมสูง เหมือนเสียงผู้หญิงที่เธอรู้จักดี เธอเริ่มจำได้ เสียงนั้น คือเสียงแม่บ้านที่เธอเคยดุด่าจนร้องไห้ เพราะเพียงทำแก้วไวน์ตกแตกใบเดียว เธอยืนนิ่งร่างกายแข็งเหมือนถูกแช่แข็งไว้ในอากาศเย็นจัด หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เสียงหัวเราะนั้นยังดังสะท้อนในหัวของเธอ ใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้น จนเธอได้ยินลมหายใจแผ่วของใครบางคนข้างหูกมลวรรณหันขวับไป ไม่มีใคร เพียงเทียนเล่มเดียวที่ไหววูบแสงมันสะท้อนกับเงาของเธอบนผนังไม้ แต่เงานั้น กลับไม่ขยับพร้อมเธอ เธอกลืนน้ำลายเหงื่อไหลเย็นทั่วแผ่นหลัง เสียงพระชรายังสวดมนต์อยู่ด้านหน้า แต่เสียงสวดนั้นเริ่มกลายเป็นเสียงที่ฟังไม่ออก เหมือนมีหลายเสียงซ้อนกัน ทั้งชาย ทั้งหญิง ทั้งเด็ก ประสานกันเป็นเสียงเดียว กลิ่นหอมธูปเริ่มเปลี่ยนเป็นกลิ่นไหม้ควันหนาขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มไอ และเมื่อมองไปยังเทียน เปลวไฟนั้นกลายเป็นสีฟ้าเรืองแสง แสงสะท้อนเข้าตาเธอจนต้องหลับตาแน่น เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง พระชราหายไป แทนที่ด้วยเงาเคร่งขรึมของผู้หญิงชุดขาว ผมยาวปกหน้า ปลายเท้าไม่แตะพื้น เธอลอยอยู่กลางกุฏิเงียบ นิ่ง แต่แผ่ความเย็นวาบออกมาจนทั่ว เธอจำฉันได้ไหม คุณกมลวรรณ เสียงนั้นชัดเจน ชา แต่เย็นเยียบเหมือนลมหายใจจากหลุมศพ กมลวรรณร้องลั่น อย่าเข้ามา ฉัน ฉันไม่รู้จักเธอ หญิงชุดขาวหัวเราะ ไม่รู้จัก ทั้งที่เธอเคยตะโกนด่าฉันต่อหน้าทุกคน บอกว่าฉันสกปรก ไร้ค่า และให้ฉันออกจากบ้านกลางฝน วันนั้นฉันไม่รอด กมลวรรณตัวสั่น ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัวอย่างชัดเจน คือหนึ่งเธอเมา โมโห และสั่งให้แม่บ้านออกจากบ้านทันทีเพียง เพราะทำไวน์หกบนพรมราคาแพง ตอนนั้นฝนตกหนัก และหญิงคนนั้นขับมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ข่าวอุบัติเหตุก็มาถึง เธอเริ่มร้องไห้ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ หญิงชุดขาวลอยเข้ามาใกล้ แสงเทียนดับลงทันที ทุกอย่างมืดสนิท เหลือเพียงเสียงฝนที่เริ่มตกอีกครั้ง และเสียงกระซิบแผ่วเบาข้างหูเธอ สวรรค์ไม่เคยลืม สิ่งที่เธอทำยังคงตามเธออยู่ กมลวรรณพยายามลุกขึ้นวิ่งหนี แต่ขาเธอไม่ขยับ เหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นไม้ มือเย็นเฉียบของบางสิ่งจับไหล่เธอไว้แน่น เธอหอบหายใจแรง น้ำตาไหลพราก และในเงามืด เธอเห็นพระชราเดินออกมาจากความมืดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ใบหน้าของท่านไม่เหมือนเดิม ไม่มีรอยยิ้ม มีเพียงดวงตาสีดำสนิทที่มองทะลุจิตใจของเธอ เสียงท่านดังช้าๆ ทุกการกระทำย่อมมีผล แม้เธอจะมีเงินมากเพียงใด แต่ถ้าใจขาดเมตตา ก็ไม่ต่างจากคนที่ตายไปแล้ว ฟ้าผ่าลงอย่างแรง สว่างจ้าจนเธอต้องปิดตา เสียงทุกอย่างเงียบหาย เมื่อเธอลืมตาอีกครั้ง เธอพบว่าตัวเองนอนอยู่ในรถหรูข้างทาง ฝนหยุดตก แต่ร่างกายเธอสั่นเทา และบนกระจกหน้ารถ มีรอยมือเปียกเป็นรูปฝ่ามือผู้หญิง พร้อมตัวหนังสือที่เขียนไว้ชัดเจน อย่าดูถูกผู้มีศีล กมลวรรณกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน เพราะรอบตัวเธอมีเพียงเสียงสายลม และเงาของใครบางคน ที่ยังยืนอยู่ข้างวัดนั้น มองตามเธออย่างเงียบงัน เช้าวันรุ่งขึ้น กมลวรรณสะดุ้งตื่นกลางเสียงนกร้อง เธอรู้สึกเหมือนร่างกายไม่มีแรง เสื้อผ้าชุ่มเหงื่อ มือยังคงสั่นไหวไม่หยุด เธอหันไปมองรอบตัว รถหรูของเธอยังจอดอยู่ตรงจุดเดิม ริมทางใกล้ป่าทึบ แต่สิ่งที่ทำให้เธอชะงัก คือรอยมือบนกระจกหน้ารถ ยังอยู่ แต่คราวนี้มีเพิ่มอีกหลายรอย เล็กบ้างใหญ่บ้าง เหมือนมีคนหลายคนมาแตะไว้ในคืนเดียว หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง เธอรีบสตาร์ทรถ เหยียบคันเร่งสุดแรง เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นอย่างกระหึ่ม แต่เมื่อมองกระจกหลัง เธอกลับเห็นภาพของวัดเก่าที่อยู่ไกลออกไป และในลานวัดนั้น มีพระชรากับหญิงชุดขาว ยืนมองตามเธออยู่เงียบๆ ภาพนั้นค่อยๆเลือนหายไป แต่ความเย็นยังคงอยู่ในอก เหมือนบางสิ่งยังตามมา ตลอดทางกลับกรุงเทพ เธอรู้สึกเหมือนมีคนมองจากเบาะหลัง บางครั้งได้ยินเสียงลมหายใจแผ่วเบา บางครั้งเสียงเคาะกระจกเบาๆ เธอพยายามไม่หันไป กลัวจะเห็นสิ่งที่ไม่อยากเห็นอีก เมื่อถึงบ้าน เธอรีบลงจากรถ เปิดประตูรั้วเข้าบ้านด้วยความรีบ แต่สิ่งแรกที่เห็นคือคนใช้เก่าคนหนึ่งกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ในสวน เธอจำได้ว่าไล่หญิงคนนี้ออกไปเมื่อเดือนก่อน เพราะทำแจกันโบราณล้มแตก เธอกลับมาได้ยังไง กมลวรรณถามเสียงสั่น คนใช้คนนั้นเงยหน้าช้าๆ ยิ้มบาง ฉันไม่เคยไปไหนคุณกมลวรรณ คุณแค่ไม่เห็นฉันเท่านั้นเอง ก่อนที่เธอจะพูดอะไร หญิงคนนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา เหมือนหมอกที่ละลายไปกับแสงแดด เหลือเพียงกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ และความว่างเปล่าในใจของเธอ หลังจากวันนั้น สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นในบ้าน ของตกเองโดยไม่มีลม เสียงฝีเท้าเดินในยามค่ำ ภาพบนผนังหันหน้ากลับด้านทุกเช้า และในกระจกเงา บางครั้งเธอเห็นใบหน้าของคนอื่น แทนหน้าของตัวเอง เธอเริ่มไม่กล้านอนคนเดียว ไม่กล้าอยู่ในห้องมืด จนต้องจ้างหมอดูมาช่วยแก้ หมอดูคนนั้นนั่งนิ่งอยู่กลางห้องรับแขก สายตาจ้องไปรอบบ้าน แล้วพูดเสียงเบา ที่นี่มีคนอยู่มากกว่าที่คุณคิด กมลวรรณกลืนน้ำลาย หมายความว่าอย่างไง หมอดูมองหน้าเธอ วิญญาณที่เธอเคยดูถูก ที่เคยสั่งให้เขาทำงานเหมือนทาส พวกเขายังอยู่ที่นี่ และคืนนี้ จะเป็นคืนที่พวกเขาได้รับการปลดปล่อย แสงไฟทั้งบ้านดับวูบ ความมืดปกคลุมทันที เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง กลิ่นธูปโชยมาแรงจนแสบจมูก เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากทุกห้องพร้อมกัน จึก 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 กมลวรรณวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ แต่หน้าจอไม่ติด สัญญาณขาดหาย เธอเริ่มร้องไห้ เสียงเคาะดังขึ้นแรงกว่าเดิม เหมือนมีใครพยายามจะเข้ามา ประตูห้องนั่งเล่นเปิดออกเอง และเธอก็เห็นพวกเขา วิญญาณของคนรับใช้ คนสวน แม่บ้าน ทุกคนที่เธอเคยดูถูก ยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าขาวซีด ตาเว้า แต่เต็มไปด้วยแววเศร้า หนึ่งในนั้นพูดเสียงช้า พวกเรามาไม่ใช่เพื่อล้างแค้น แต่เพื่อให้เธอรู้ว่า เงินทองไม่สามารถซื้อความเมตตาได้ เธอทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม ฉัน ฉันขอโทษจริงๆ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว หญิงชุดขาวที่ยืนอยู่ด้านหลังทุกคน ก้าวออกมา ใบหน้านิ่งสงบ คำขอโทษจะไม่มีค่า ถ้ายังไม่เข้าใจคำว่ามนุษย์ ทันใดนั้น เสียงระฆังจากวัดเมื่อคืนก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก้องสะท้อนทั่วบ้าน แสงสว่างจ้าปรากฏกลางห้อง และทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆ ราวกับเวลาได้หยุดนิ่ง เมื่อแสงดับลง เธอตื่นขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ในบ้านหรูของตัวเอง เธออยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ สวมเสื้อผ้าธรรมดา มือหยาบกร้าน และมีกลิ่นเหงื่อแรง เธอส่องกระจกเก่าๆที่แขวนอยู่ ภาพสะท้อนในนั้นไม่ใช่เศรษฐีสาวกมลวรรณอีกต่อไป แต่เป็นหญิงรับใช้คนหนึ่ง ที่กำลังจะไปทำงานในบ้านของกมลวรรณ เสียงจากเบื้องบนดังแผ่วมา สวรรค์ให้โอกาสเธออีกครั้ง เพื่อเรียนรู้ ว่าความดีค่ามากกว่าเงินทอง เธอนิ่ง น้ำตาไหลเงียบ และเสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเตือนว่า คืนแห่งกรรมยังไม่จบ จนกว่าเธอจะเข้าใจคำว่าเมตตาอย่างแท้จริง เช้าวันนั้นแสงอาทิตย์อ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างไม้ กลิ่นข้าวต้มจางๆลอยเข้ามาแตะจมูก กมลวรรณหรือในตอนนี้คือแม่แสง หญิงรับใช้คนใหม่ในบ้านของเศรษฐีชื่อเดียวกับเธอเอง เธอยังไม่ชินกับร่างกายนี้ มือเต็มไปด้วยแผล เล็บสั้นดำจากการซักผ้า แต่ใจเธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง ความอ่อนน้อมที่ไม่เคยมีมาก่อน เสียงหัวเราะดังมาจากด้านในบ้าน เจ้าของบ้าน คุณกมลวรรณตัวจริง กำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิมที่เธอเคยนั่ง แต่งตัวสวยหรู ถือถ้วยกาแฟราคาแพง และพูดกับคนใช้ด้วยน้ำเสียงที่เธอเคยใช้ พวกเธอทำงานกันยังไงเนี่ย พื้นแค่เช็ดก็ยังไม่เงา หัวใจของแม่แสงสถาน เธอยืนก้มหน้าอยู่มุมห้อง น้ำตาเอ่อขึ้นในตา เธอกำลังเห็นตัวเองในอดีต ในร่างของหญิงผู้เย่อหยิ่ง ผู้จะไม่เห็นหัวคนอื่น และตอนนี้เธอกลับอยู่ในอีกฝั่งของความเจ็บปวดนั้น มือของเธอสั่น แต่ก็ยกผ้ามาเช็ดพื้นอย่างเงียบๆ เสียงดุด่ายังคงดังอยู่ แต่เธอไม่เถียง ไม่โต้ตอบ เธอเพียงก้มหน้ารับ พร้อมกลืนน้ำตาไว้ คืนนั้น หลังจากทุกคนเข้านอน เธอนั่งอยู่คนเดียวหน้ากระจกในห้องพักเล็กๆของคนใช้ กระจกเก่ามีรอยร้าว และเมื่อแสงจันทร์สะท้อน เธอเห็นภาพของพระชรารูปเดิมปรากฏอยู่ในนั้น หลวงพ่อเธอกระซิบเบาๆ เสียงพระดังขึ้นช้าๆ ลูกได้เห็นแล้วหรือยังว่าความเจ็บปวดของคนอื่นเป็นอย่างไร เธอพนมมือ หนูเห็นแล้วเจ้าข้าหนูเข้าใจแล้วว่าทุกคำพูดทุกการกระทำมันมีผลจริงๆ พระยิ้มอ่อน เมื่อลูกเข้าใจแล้วกรรมจะเริ่มคลาย ทันใดนั้น เสียงระฆังดังขึ้นจากที่ไกล ลมพัดแรงเข้ามาในห้อง เทียนที่วางไว้บนโต๊ะดับลง และภาพพระก็หายไป รุ่งเช้า แม่แสงหรือกมลวันในร่างนี้ตื่นขึ้นอีกครั้ง แต่บ้านหลังนั้นหายไป แทนที่ด้วยวัดเก่ากลางป่า เธอนั่งอยู่ใต้ต้นโพใหญ่ มีเด็กน้อยสองคนแต่งชุดขาวเดินเข้ามายื่นน้ำให้ แม่จ๋าดื่มน้ำก่อนสิร้อนนะ เธอยิ้มอ่อน ดวงตาอ่อนโยน ขอบใจลูก เธอมองรอบๆ ทุกอย่างสงบ ไม่มีรถหรู ไม่มีเครื่องเพชร มีเพียงเสียงนกร้องกับกลิ่นดินชื้น เธอเริ่มช่วยพระกวาดลานวัด ทำความสะอาดบาตร หุงข้าวถวายพระทุกเช้า และทุกครั้งที่เธอล้างบาตร เธอรู้สึกเหมือนหัวใจเบาขึ้น วันหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งมาถวายอาหารที่วัด แต่งตัวดี ถือกระเป๋าแบรนด์หรู และมีสีหน้าทะนง เธอจำได้ทันทีนั่นคือตัวเธอเองในร่างเดิม เศรษฐีสาวคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ มองเธอด้วยสายตาเย็นชา ทำไมฉันรู้สึกเหมือนเคยเห็นหน้าเธอที่ไหนมาก่อน แม่แสงยิ้มบาง บางทีคุณอาจเคยเห็นในความฝันก็ได้เจ้าค่ะ หญิงสาวหัวเราะยัน ฉันไม่ฝันถึงคนใช้หรอก คำพูดนั้นทิ่มใจเธอ แต่เธอเพียงก้มหน้า พนมมือรับอาหาร และพูดเสียงอ่อนโยน ขอให้คุณมีความสุขมีเมตตาในใจ เพราะสิ่งนั้นมีค่ามากกว่าเงินทองเจ้าค่ะ เศรษฐีสาวชะงัก คำพูดนั้นเหมือนสะกิดบางอย่างในใจ เธอรู้สึกหนาววูบ และในจังหวะที่เธอหันไป เธอเห็นพระชราเดินผ่านด้านหลังแม่แสง ยิ้มให้ แล้วหายไปในแสงแดด เศรษฐีสาวนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะยกมือไหว้โดยไม่รู้ตัว น้ำตาไหลโดยไม่มีเหตุผล แม่แสงมองตาม รอยยิ้มบางปรากฏบนใบหน้า แสงแดดส่องลงมาจากยอดโพ เหมือนเป็นสัญญาณจากสวรรค์ว่า บทเรียนของเธอสิ้นสุดแล้ว เธอหลับตา ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วจากลม เมื่อใจเต็มด้วยเมตตากรรมย่อมจางหาย และทางสว่างจะนำพาไปสู่ความสงบ ในเช้าวันต่อมา ชาวบ้านพบหญิงสาวนั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นโพ ใบหน้ามีรอยยิ้ม ไม่มีลมหายใจ แต่ในมือของเธอ ถือดอกบัวขาวหนึ่งดอก กลีบสะอาดงดงามราวกับเพิ่งบาน และในวัดเก่าแห่งนั้น มีเสียงระฆังดังขึ้นเอง ก้องกังวานไปทั่วหุบเขา เหมือนสวรรค์ได้ยืนยันว่า เศรษฐีสาวผู้เคยดูถูกพระสงฆ์ได้ปลดปล่อยกรรมของตนในที่สุด พร้อมเรียนรู้ว่าเมตตา คือสิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์เป็นมนุษย์อย่างแท้จริง เสียงระฆังในวัดยังคงดังกังวานสะท้อนอยู่ในอากาศยามรุ่งอรุณ ชาวบ้านที่มาทำบุญตอนเช้าต่างเงยหน้ามองไปยังต้นโพใหญ่ ที่ซึ่งแม่แสงหรือเศรษฐีสาวกมลวรรณในชาติภพนี้จากไปอย่างสงบ ใบโพไหวเบาๆตามแรงลม แสงแดดอ่อนสาดลงมาบนใบหน้าของเธอ เหมือนแสงนั้นกำลังอุ้มเธอขึ้นสู่ที่สูง พระชรารูปเดิมเดินออกมาจากกุฏิ ดวงตาท่านมองร่างของแม่แสงด้วยความเมตตา หมดเวรหมดกรรมแล้วลูกเอ๋ย ใจที่เคยแข็งกลายเป็นใจที่อ่อนโยน สิ่งที่เคยเป็นความหลงกลายเป็นทางสว่าง ชาวบ้านคุกเข่าลงพร้อมกัน ไม่มีใครรู้ว่าแท้จริงแล้วหญิงคนนี้คือใคร แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังแห่งความสงบที่อบอวลอยู่รอบตัว คืนนั้นหลังพิธีเผาศพ กลิ่นหอมของดอกบัวลอยอยู่ในอากาศทั้งคืน ไม่มีใครกลัว เพราะทุกคนรู้ว่านั่นคือกลิ่นของการปลดปล่อย แต่สำหรับกมลวรรณตัวจริง เศรษฐีสาวผู้เย่อหยิ่ง เธอกลับนอนไม่หลับตลอดทั้งคืน ในห้องนอนหรู เต็มไปด้วยของราคาแพง แต่หัวใจกลับว่างเปล่าอย่างประหลาด เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ลมพัดม่านเบาๆ และในเงาสะท้อนของกระจก เธอเห็นเงาผู้หญิงในชุดขาวยืนอยู่ตรงปลายเตียง ใบหน้าสงบนิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความเมตตา เธอคือใคร เศรษฐีสาวกระซิบถาม แต่หญิงชุดขาวไม่ตอบ เพียงเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือแตะหัวใจของเธอเบาๆ ทันใดนั้น ภาพมากมายไหลผ่านเข้ามาในหัว ภาพของหญิงคนใช้ที่ร้องไห้เพราะคำด่า ภาพของคนสวนที่โดนเธอตะคอก ภาพของคนที่เธอเคยทำให้เสียใจโดยไม่รู้ตัว และสุดท้าย ภาพของแม่แสงที่ก้มกราบเธอในวัด น้ำตาเริ่มไหล เธอรู้สึกเหมือนบางสิ่งในใจถูกปลดล็อก เหมือนประตูที่เคยปิดแน่นถูกเปิดออก ภายในนั้นมีเพียงแสงสว่าง หญิงชุดขาวพูดเสียงแผ่ว เจ้ามีโอกาสอีกครั้งอย่าปล่อยให้สูญเปล่า สิ่งที่ได้มาง่าย ไม่ยั่งยืน แต่สิ่งที่มาจากเมตตา อยู่เหนือกาลเวลา เธอสะดุ้งตื่น พบว่าตัวเองนั่งอยู่กลางเตียง ไม่มีใครอยู่ในห้อง แต่กลิ่นดอกบัวยังโอนอยู่ในอากาศ ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของเศรษฐีสาวเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เธอขายบ้านหลังใหญ่ บริจาคทรัพย์สินจำนวนมากให้กับวัดและโรงเรียนในชนบท สร้างกุฏิใหม่แทนวัดเก่าที่แม่แสงเคยอยู่ และทุกครั้งที่เธอมานั่งใต้ต้นโพนั้น เธอมักจะพูดกับสายลมว่า ขอบคุณที่ให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่ ปีต่อมา วัดแห่งนั้นกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาสักการะ พวกเขาพูดกันว่า ตอนรุ่งอรุณของวันเพ็ญจะได้ยินเสียงระฆังดังขึ้นเอง และกลิ่นบัวขาวจะลอยมาแตะจมูกเบาๆ บางคนเล่าว่า เห็นหญิงในชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นโพ ยิ้มให้คนที่มากราบ ดวงตาเต็มไปด้วยความสงบ เหมือนสวรรค์ยังเฝ้ามองอยู่ ส่วนเศรษฐีสาวผู้กลับใจ เธอไม่เคยพูดถึงอดีตอีกเลย เธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ปลูกผักหลังบ้าน เลี้ยงแมวจร ช่วยเหลือคนจนในหมู่บ้าน และทุกค่ำเธอจะจุดเทียนหนึ่งเล่ม วางดอกบัวขาวหนึ่งดอก แล้วหลับตาสวดมนต์เบาๆ ขอให้ทุกชีวิตพ้นทุกข์ ขอให้ใจข้าไม่แข็งอีกต่อไป เสียงสวดนั้นลอยออกไปพร้อมสายลม เหมือนเป็นคำขอขมาที่ส่งขึ้นสู่สวรรค์ คืนหนึ่ง ขณะเธอนั่งสมาธิใต้ต้นโพ ลมเย็นพัดเบา ใบโพปลิวตกลงบนมือเธอ และในเงาแสงจันทร์ เธอเห็นภาพแม่แสงยืนยิ้มอยู่ตรงหน้า ไม่พูดอะไร เพียงยกมือไหว้ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในลำแสงสีทอง น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม แต่เป็นน้ำตาแห่งความสงบ ความเข้าใจ และการให้อภัยอย่างแท้จริง เสียงระฆังวัดดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเตือนกรรม แต่เป็นเสียงแห่งการหลุดพ้น ฟ้าสว่างขึ้นช้าๆ แสงแดดลอดผ่านกิ่งโพลงมาสู่ใบหน้าเธอ และในความเงียบนั้น เธอรู้แล้วว่า สวรรค์ได้ให้อภัยเธอจริงๆ เพราะมนุษย์ที่เรียนรู้จากความผิด และเปลี่ยนมันให้เป็นความดี คือผู้ที่เข้าใจกรรมอย่างแท้จริง และในที่สุด เศรษฐีสาวผู้เคยดูถูกพระสงฆ์ก็กลายเป็นผู้หญิงที่มีศรัทธา และเป็นแสงแห่งเมตตาให้คนอื่น ตราบจนวันสุดท้ายของชีวิต ยามเย็นวันหนึ่ง ท้องฟ้าเหนือวัดถูกย้อมด้วยสีทองของอาทิตย์อัสดง สายลมอ่อนพัดผ่านยอดโพ เสียงระฆังดังขึ้นทีละระฆัง ก้องไปทั่วหุบเขาอย่างสงบ เศรษฐีสาวในอดีต ผู้บัดนี้เป็นเพียงหญิงธรรมดาผู้มีศรัทธา นั่งพนมมืออยู่ใต้ต้นโพใหญ่ ใบหน้าของเธอเปื้อนรอยยิ้มอ่อนโยน รอยเหี่ยวย่นรอบดวงตาเต็มไปด้วยความอิ่มเอิบ ไม่มีความกลัว ไม่มีความเสียใจ มีเพียงความสว่างในใจที่แท้จริง พระชราเดินมาหยุดข้างๆ มองหญิงผู้นี้ด้วยสายตาเปี่ยมเมตตา ลูกได้เดินครบทุกเส้นทางแล้ว เสียงท่านนุ่มลึกดังก้องในใจของเธอ จากความหลง สู่การเห็นแจ้ง จากความเย่อหยิ่ง สู่ความถ่อมตน นี่แหละคือทางพ้นกรรม เธอยิ้ม น้ำตาไหลซึมด้วยความปีติ หลวงพ่อเจ้าก็หนูขออยู่ตรงนี้ไปตลอดได้ไหม พระเพียงส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีใครอยู่ตลอดไปลูก แต่สิ่งที่อยู่ได้ คือความดีที่เจ้าทำ แสงสุดท้ายของวันค่อยๆละลายลงหลังภูเขา กลิ่นดอกบัวขาวโชยอ่อน ใบโพธิ์ปลิวร่วงตกลงข้างตัวเธอ เธอรับมันไว้ในมือ ยิ้มอย่างสงบ ก่อนจะหลับตาอย่างอ่อนโยน เสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้ง พร้อมลมที่พัดผ่านทั่วลานวัด และเมื่อชาวบ้านเดินมาถึงในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาพบเธอนั่งสงบนิ่งใต้ต้นโพธิ์ริมฝีปากมีรอยยิ้ม มือยังประคองใบโพธิ์ไว้แน่น ไม่มีลมหายใจ แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเต็มไปด้วยความสงบและศรัทธา ในวันนั้น วัดแห่งนี้ได้รับชื่อใหม่จากชาวบ้านว่า วัดโพเมตตา เพื่อระลึกถึงหญิงคนหนึ่ง ที่จากความเย่อหยิ่งกลายเป็นแสงแห่งความเมตตา ทุกปี ในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสอง เสียงระฆังจะดังขึ้นเอง กลิ่นดอกบัวจะลอยอบอวลทั่ววัด และบางคนบอกว่า เห็นร่างหญิงในชุดขาวยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นโพธิ์มองลงมาอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเศรษฐีผู้ถือเงิน แต่เป็นรอยยิ้มของมนุษย์ผู้เข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง จบด้วยแสงสว่างเหนือยอดโพธิ์และเสียงระฆังสุดท้าย ที่ก้องกังวานเหมือนคำเตือนจากสวรรค์ อย่าดูถูกผู้มีศีล เพราะศีลคือเกราะแห่งสวรรค์ และเมตตา คือหนทางแห่งนิรันดร์